สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเลาะทุ่งเนาะ เบิ่งเนาะเลาะเก็บเห็ดตามทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนาหาเห็ดหาหอนเนาะอืมป่าคอยแต่ข้าวยังน้อยเคยมาเลาะลินแถวป่าดอนม่วนหลายพี่น้องเอ้ยหวนคืนอดีตที่เคยเลาะหาเก็บเห็ดเก็บหอนพี่น้องเอ้ยนี่หอนเห็ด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 พี่น้องเห็ดเห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาวนี่เนาะเห็ดขาวเก็บเห็ดเก็บหอนตามทุ่งตามท่าป่าคอยข้าวลิ้นมักลีต้นยังหน่อยม่วนหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งป่าคอยหาเก็บเห็ดเก็บหอนเลาะหัวหายไปนะเออเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาอดีตแต่ข้าวยังน้อยเลาะทุ่งเลาะท่าเฮาเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดบ่อืมอยู่ธรรมชาติเนาะอิหยังที่ว่าของน้ำเนี่ยเฮาเก็บเอาเบิดเนาะโอ้บรรยากาศฝนฝอยอีกพี่น้องเอ้ยว่ามันม่วนส่ำใดอากาศบ้านนอกเฮาสดชื่นแจ่มใสอากาศปลอดโปร่งนี่กกกอกกันที่เคยกินตอนจักหน่อยเฮาจะลกหากมันมากินเนาะนี่นี่นี่กกกอกกันกกกอกกันนะจะลกหากมันมากินหากมันมากินนี่หากตัวนี้เฮาจะกินได้นี่หากมันเนาะอืมหากมันคันมีเดินไปนี่ต้องหาขุดหัวอีเจิมอยู่แล้วนี่หัวอีเจิมเคยกินบ่พี่น้องหัวอีเจิมบ่ถ้าผู้ใดผ่านยุคเก้าสิบแม่นจะเคยเนาะสมัยนี้เขาเล่นแต่ฟรีไฟเด็กน้อยแต่ว่าอดีตเก่าก่อนกี้พากันแล่นเล่นตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามเดินเฮาจะพากันมาขุดหัวจีเจิมกินเนาะมันจะมีนะเดินนี่ละมาหาหัวจีเจิมพี่น้องเอ้ย โอ้ยบรรยากาศลมปลิวใบไม้จะแม่นอ่อนซ้อนม่วนหลายธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายมื้อหน้าเฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ